สวัสดีครับ ผมพิสิฐสุทธิธนาพรนะครับ ผมก็เป็นเด็กต่างจังหวัดนะครับ เข้ามาอยู่กรุงเทพแล้วแบบมีความฝันส่วนตัวคืออยากเล่นกีตาร์นะครับ กีตาร์ไฟฟ้า ก็ทำงานอยู่ สาม เดือนแล้วเก็บเงินซื้อ แล้วกว่าจะซื้อได้นะครับ ก็ลำบากนะครับ ก็อดออม ทีนี้ผมก็ฝึกกีตาร์ไป แล้วมีวันหนึ่งเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น กีตาร์ที่เป็นเหมือนเพื่อนผมอะมันก็ถูกขโมยไปนะครับ พอถูกขโมยไปแล้วผมก็พยายามจะไปหากีตาร์คืนอะแล้วมันหาไม่ได้อะผ่านเวลาไปนานมาก ผมก็ไปแบบบนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับ แล้ว ไม่ได้คืนเลย อันนี้เพื่อนที่ทำงานบอก เฮ้ยพิสิฐลองไปโบสถ์คริสเตียนดูไหม เพราะว่าโบสถ์คริสเตียนเขาบอกว่าพระเจ้ามีจริงนะ เพราะว่าเขาเคยมีเรื่องราวเกิดขึ้นอะไรเงี้ยบอกจริงเปล่าเราก็แบบอ่ะลองไปโบสถ์คริสเตียนดูนะครับ ผมก็ไปโบสถ์คริสเตียนแล้วก็อธิษฐานพระเจ้าระหว่างที่เขาร้องเพลงกันก็แบบพระเจ้าอยากได้กีตาร์ที่ถูกขโมยไปคืนจัง นี้ผมก็อธิษฐานที่โบสถ์แล้วผมก็ปรึกษาอาจารย์ที่โบสถ์และอาจารย์ที่โบสถ์ก็เขียนใส่กระดาษนะครับ บอกว่าเราไปอธิษฐานส่วนตัวที่บ้านดูนะครับ ผมก็กลับไปที่พักผมผมก็เอากระดาษโพยนั้นนะเอามาแล้วอธิษฐานพระเจ้า ผมก็อธิษฐานประมาณคุกเข่าไปแล้วก็บอกว่า พระเจ้าครับผมอยากได้กีตาร์ไฟฟ้าคืนเพราะถูกขโมยผมไม่รู้ว่าขโมยแล้วไปไว้ที่ไหน ถ้าพระเจ้ามีจริงอะช่วยผมหน่อย แล้วผมก็อยากจะรู้จักพระเจ้ามากขึ้น เชื่อไหมครับในระหว่างที่ผมอธิษฐานเกิดสิ่งที่แปลกที่สุดในชีวิตผมเกิดขึ้น ผมสัมผัสว่าพระเจ้ามาเยี่ยมผมนะครับ มาอยู่ข้างๆผม เป็นเหมือนเพื่อนผม เป็นเหมือนพี่ชาย เป็นเหมือนพ่อ ผมก็ล้มหน้าฟุบลงไปนะครับ อยู่คนเดียว หน้าฟุบลงไปแล้วก็คิดว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย แบบความรู้สึกผมร้องไห้ ร้องไห้มากเลย แล้วก็รู้สึกว่ามีความสุขนะ ไม่ได้ร้องไห้เพราะเศร้า ร้องไห้เพราะมีความสุข แล้วก็ อืม พระเจ้าสงสัยจะมีจริงนะ เราก็แบบมีความสุขมาก หลังจากนั้นผ่านไป สองสาม วัน ผมก็ไปทำงานนะครับ เป็นเซลแมนนะครับก็ขายของตามโรงงานอุตสาหกรรม แล้วก็ขายของตามบ้านนะครับ เป็นแบบน็อกดอก็คือการเดินขายของไปหิ้วของไปขายอะไรเงี้ย อันนี้วันหนึ่งก็ทำงานก็เสร็จแล้ว ช่วงบ่ายๆเพื่อนบอกพิสิฐอธิษฐานพระเจ้าว่าจะได้จะเอากีตาร์คืนนะ ลองไปหาไหมบอกเฮ้ยจะหายังไง แต่สนใจนะ ถ้าเราไปหาเพื่อนบอกเอางี้เดี๋ยวเราจะผ่านโรงจำนำตรงมีนบุรีตรงเนี้ยลองจอดไหมก็อ่ะพากันไปก็ลุ้นกันใหญ่เลยบอกเฮ้ยถ้าพระเจ้ามีจริงอ่ะไม่ต้องไปหาหลายที่ไปที่เดียวเดี๋ยวก็เจอนี่เพื่อนก็บิ้วกันผมก็อ้าวไปจริงๆไปก็ไปพอไปถึงโรงจำนำปุ๊บเพื่อนก็ลุ้นเลยส่งผมไปโรงจำนำก็เดินเข้าไปเลยครับเดินแบบกล้าๆกลัวๆบอกเข้าไปหาไอ้ทางเจ้าหน้าที่โรงจำนำก็พี่ครับมีกีตาร์ Fender ซีรีส์นี้นี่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 ไหมครับเขาบอกมีแล้วผมนะตกใจมากเลยแต่เฮ้ยมีจริงด้วยแล้วดีเขาผมบอกขอดูได้ไหมครับเขาหยิบกีตาร์ตัวที่ผมถูกขโมยไปเอามาให้ผมดูโหผม ทำตัวไม่ถูกเลยมันมีจริงอะแล้วผมก็เดินออกมาหน้าโรงจำนำแบบว่าผมเฮ้ยมีกีตาร์นั้นผมมาบอกเพื่อนที่รถเพื่อนที่รถออกมานอกรถหมดเลยบอกขอเข้าไปดูด้วยได้ปะก็แห่กันเข้าไปในโรงจำนำแล้วก็ไปดูว่าเฮ้ยกีตาร์ตัวที่หายไปนี่หายไปตั้งนานแล้วมันเจอที่โรงจำนำที่เรามาจอดโรงจำนำแรกเลยมันแปลกมากนะพระเจ้านี่พระเยซูเนี่ยสุดเลยนะแล้วไอ้เราก็แบบยังไม่รู้เรื่องพระเจ้าอะไรเงี้ยบอกเออสุดเลยแล้วก็ผมก็เอากีตาร์กลับมาแล้วผ่านไปจนจะถึงวันอาทิตย์แล้วผมก็ทำงานไปก็คุยกันเรื่องเนี้ยมันแปลกมันอัศจรรย์มันมันเป็นไปไม่ได้ผมไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นผมก็ตั้งใจจะ ไปแก้บนพระเจ้านะครับก็จะไปซื้อหัวหมูซื้อน้ำแดงอะไรเงี้ยมาไหว้พระพระเยซูนะครับแล้วก็ผมก็ไปถามอาจารย์ว่าอาจารย์ครับผมอยากจะมาไหว้ตอบแทนพระเยซูจังเพราะว่าผมเจอกีตาร์ไฟฟ้าแล้วอาจารย์เขาก็บอกเฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องพิสิทธิ์เพราะว่าพระเยซูมาตายแทนเราแล้วผมบอกฮะตายแทนเราได้เหรอตายยังไงเขาบอกตายบนไม้กางเขนไงแล้วก็พระองค์เหมือนเป็นเครื่องสักการะบูชาเงี้ยผมก็ไม่ค่อยเข้าใจว่ามันคืออะไรยังไงผมก็เลยเอ่อถ้าไม่ได้เอาของไหว้แล้วทำไงดีอาจารย์อาจารย์บอกเอ่อมานมัสการมาร้องเพลงพระเจ้าดิมาขอบคุณพระเจ้าก็เลยมาขอบคุณพระเจ้าที่น้องที่ดูผมได้กีตาร์คืนแล้วพี่น้องก็ตบมือกันผมก็บอกพี่น้องเจ้ามีจริงนะผมไม่เคยเจออะไรอย่างเงี้ยแบบแต่ไม่ไม่ต้องให้อะไรตอบแทนแล้วที่ผ่านไปสักพักผมก็พี่น้องที่โบสถ์ดีมากเลยผมก็เลยสนใจเรื่องพระเจ้าก็แบบอาจารย์ผมอยากเรียนเรื่องพระเจ้าจริงๆนะผมอยากรู้จักพระเจ้าอาจารย์ก็บอกได้ก็ได้เรียนเรื่องพระเจ้าอาจารย์ก็บอกกีตาร์ที่ได้คืนเราเอามาเล่นดนตรีให้พระเจ้าผมงงเลยว่าเล่นดนตรีให้พระเจ้าเล่นยังไงแล้วพระเจ้าจะรู้หรออะไรเงี้ยแต่ผมก็เข้าทีมนมัสการแล้วก็เล่นกีตาร์ให้พระเจ้าระหว่างที่ผมนมัสการพระเจ้าผมก็รู้สึกว่า พระเจ้ามีจริง ในชีวิตมากเลยหลังจากร่วมทีมนมัสการแล้วก็รับใช้พระเจ้าไปสักพักนึงนะครับผมก็คิดว่าผมรักพระเจ้านะรักพระเจ้ามากเลยผมก็เลยเอามีดแกะสลักกีตาร์ที่ได้คืนมาเอามีดกรีดลงไปกีตาร์เลยครับเขียนว่า Jesus love you and me แล้วมันเป็นรอยนะผมก็คิดถ้าเป็นรอยอย่างเงี้ยมันก็เท่นะ เพราะว่าพระเยซูก็ทำให้เราแล้วแล้ววันหนึ่งสิ่งไม่น่าจะเกิดขึ้นมันก็เกิดขึ้นอีกครั้งคือกีตาร์ผมถูกขโมยไปอีกรอบหนึ่งพอกีตาร์ผมถูกขโมยไปอีกรอบหนึ่งเนี้ยผมก็อธิษฐานพระเจ้าอธิษฐานหลายครั้งก็ไม่เคยได้คืนเลยนะครับแต่ผม ไม่เลิกเชื่อพระเจ้านะผมมารู้สึกว่ากีตาร์ที่ได้คืนมาแล้วเราไม่ได้การได้รู้จักพระเจ้ามันคุ้มมากเลยที่ผมได้รู้จักพระเจ้า จากกีตาร์ที่ได้คืนแม้ตอนนี้มันหายไปแล้วจริงๆหลังจากนั้นมาผมก็จริงจังกับพระเจ้าแล้วก็อยากจะรับใช้พระเจ้าในด้านต่างๆมีงานรับใช้พระเจ้าที่ไปช่วยนักเรียนหรือคนในเรือนจำหรืองานคอนเสิร์ตหรืองานต่างๆผมก็ไปร่วมเล่นดนตรีด้วยและรู้ปะครับหลังจากนั้นมาพระเจ้าก็อวยพรชีวิตผมมากเลยผมก็ทำงานมีรายได้ที่ค่อนข้างดีตลอดเลยแล้วผมก็ซื้อกีตาร์จนตอนนี้ผมก็มีหลายตัวเลยนะครับแล้วก็สิ่งที่ สำคัญที่สุดเลยคือคุ้มมากเลยอะที่ผมมารู้จักพระเยซูอะที่เหตุการณ์พวกนี้ทำให้ผมมารู้จักพระเยซูแล้วพระเยซูมีจริงในชีวิตมันคุ้มกว่าสิ่งใดที่ผมหามาเลยนะครับแล้วผมอยากบอกว่าพระเจ้านะครับรักคุณและก็ผมนะครับมากๆเลยถ้าคุณยังไม่รู้จักพระเจ้านะครับ ผมลองอยากเชิญคุณลองอธิษฐานพระเจ้าดูนะครับเพราะว่ามันเป็นไปได้นะครับที่คุณจะรู้จักพระเจ้าและพระองค์ก็เป็นเพื่อนและเป็นพี่ เป็นพ่อเป็นทุกอย่างในชีวิตคุณและสามารถช่วยคุณได้นะครับก็ขอเชิญมาที่คริสตจักร Kingdom of God นะครับ แล้วก็มีนมัสการทุกวันอาทิตย์นะครับขอบคุณมากครับ
และสำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจอยากจะรู้จักเรื่องราวพระเยซูคริสต์มากขึ้น อยากจะขอเชิญชวนนะคะให้แอดไลน์ของคริสตจักรเข้ามาได้เลยนะคะ สามารถสแกนผ่านภาพที่ปรากฏบนหน้าจอนี้ได้เลยค่ะ หรือว่าแอดมาที่ ไลน์ แอท เค จี ซี บี ได้เลยค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรนะคะ